ผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือซ้ำใบลานทรมานอีรี ปากสำงูเข้มน้อย ห้องให้ไผซอยฮือ กะบ่มีไผซอยใด
ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้า คิดเบิ่ง
อ่ะจัดไปอีก
แวบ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 ส่องฟ้าแวบแวบ แวบแวบ
หรือว่าเสียงแค้นจากจากหรือว่าเสียงพินเฮาฮาเพื่อนไปอ่อยผู้เบาผู้สาวหาแสก็แค่แม่ไม้ไม่ต้องยับมาตัวตายแม่เป็นเสียงพี่สไตล์บางคนก็มีหัวใจหนูคงไม่ได้ใส่เลยอีลี
อีสานบ้านเฮางานหยังกระจ้างหมอลำงานบุญพาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกระจ้างหมอลำ
ลำให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวน
เป็นตะมัน
บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 
แบบแบบส่องฟ้าแวบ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 
แบบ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 ส่องฟ้าแบบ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  ได้เวลาลงพล
ขาประจำมาเต้นอาหารผู้ใดบอกมาเช็คอินยาน
เจ้าทินบอกมาเที่ยวงาน
ของมันแจ้งสถาน
อยู่ในเฟซบุ๊ก
ดูเอาหายบ้านใดเนามีงานแสงไฟเตือนเด้อแม่สถานอยู่บ้านจึงบอกเป็นสุขลุกขึ้นมาหามองแสงไฟส่องแล้วเป็นขึ้นฟ้า
ขึ้นฟ้าและขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
หาแอวหาแนวมวนแนวมวนแนวมวนชวนกันไปเที่ยวงาน ชวนกันไปเต้นอยู่หน้าหาน อีสานบ้านเฮางานยังกระจ้างหมอลำ
งานบุญพามาทุกการปีใหม่งานบวชงานบุญต้องใจกระจางหมอลำ
ให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน
บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบแบบแวบแวบแบบแบบส่องฟ้าแวบแวบแบบแบบแวบแวบแบบแบบส่องฟ้าแวบแวบแบบแบบ
ได้เวลาลงคน
ขาประจำมาเต้น
หน้า ผู้ใดบอกมาเช็คอินยานเจ้าถิ่นบอกมาเที่ยวงานได้แค่เบิ่งรูปของมันแจ้งสถานอยู่ในเฟซบุ๊ก
อย่าไปครับทายาทลำเพิดพี่น้องครับ
อีสานบ้านเฮางานหยังกะจางหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานต้องไปกะจาง
หมอลำให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นนานผู้ใดบ่มาเช็คอินยานเจ้าถิ่นบ่มาเที่ยวงานได้แค่เบิ่งรูปของมันแจ้งสถานอยู่ในเฟซบุ๊กดูเอาหายบ้านใดเรามีงานแสงไฟเกินได้ละแม่นสะพานอยู่บ้านจะบ่เป็นสุขลุกขึ้นมา
เอาบึดจับบึดจับบึดจับ จับ เฮ้ยเฮ้ย
หามองแสงไฟส่องได้ละแม่นขึ้นฟ้า
ขึ้นฟ้าละขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
หาแอวหาแนวมวนแนวมวนแนวมวนสวนกันไปเที่ยวงาน ส่วนกันไปเต้นอยู่หน้าหาน อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจ้างหมอลำให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  แวบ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 ส่องฟ้า
ส่องฟ้าแวบแวบ แวบแวบ
ยาวไปยาวไปลำเพลินใส่หน่อยลูกใส่หน่อยเร็วเออเออเอาบึดจับบึดจับบึดจับบึดนี่นะเออจับบึดเออบึดจับบึดจับบึดจับบึด ฮิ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 ทายาทลำเพลินพี่น้องทายาทลำเพลินแมวล่าแมวล่า
ตั้งไว้รอคอยอ้ายตั้งไว้รอคอยอ้ายตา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 เตา เตาง่อย เตาง่อย เตาง่อยเตาเตาเตาง่อยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพอถอยสาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดองค่อยๆน้ำตาย้อยไหลโต มาเมื่อนี้ได้มาขอโชคมาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยช่วยโปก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  ใจอ้ายเครื่องเต่างอย
ขอบคุณนะครับท่ายาทท่ายาทสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ถูกต้องเด็กสะอาดบ่แม่นอย่าไปว่าขี้มูกขี้ดังบ่มีดอกเด็กน้อยสมมุติขี้มูกขี้ตา
เออ
โอ้ยเด็กน้อยสมมุติเขาพัฒนาไปพูนหอดาวอังคารแล้ว
หลานสาวไปสุภาพบ่มีสำนีเด้นี่
ยังไปอีก
กำลังมาอีก
มีอีกที
แม่นน้องนีน่าน้องเชอรี่เออน้องลำเพลิน
เมื่อนี่ นู่นนี่อยู่ได้มัดว่าแต่มีแม่ยิ่งอยู่น้ำเขี้ยวหมากอยู่ข่อยก็ถามว่าแต่แม่นแม่ยิ่งจัดมาเลย
เบอร์ เอาเข้าสู่ผู้สนับสนุนรายการเนี่ย
ว่าเบิ่งกันนะ
เอออันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยครับพี่น้องครับนี่อ่ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับหวานหวานกรอบอร่อย
พี่น้อง บอแมนเงาะบอแมนเงาะ
ฮะอาทิ
พี่น้อง สี่พัน กว่าคนในตอนนี้นะครับคงสิหูข่าวอยู่ว่านุ่มโจโพสเฟซบุ๊กมาเปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนแบบไหน
เปลี่ยนแม่บ้านใหม่นะครับเปลี่ยนแม่บ้านใหม่
<laughs>
เปลี่ยนไม่บ่
ครับผม
เอาเอาพอเป็นหยังแล้วเปลี่ยนถ้วยไหมน้ำ
กาแฟส่วนสิขายได้แต่ละกล่อง
เออ
ส่วนสิได้กำไรแต่ละบาทโอ้ยเนาะ
เออลดไปหลายบาทคือว่าตอนนี้บ่ไปหยังหรอก
เอาตั้งต้นไม้เนาะ
เออตั้งต้นไหม
ครับมาแล้วครับพี่น้องครับแก้วเด้อแก้วเสดิร์ดนะครับแก้วเสดิร์ดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับโปรโมชั่นนะครับสามกล่องนะครับในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
สามกล้อง
ครับจากหนึ่งกล่องห้าร้อยโอ้ยจากหนึ่งกล่องสามร้อยห้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอยเลยหลง
โอ้ย
เออ
ครับหรือพี่น้องเสียเอาเสือก็ได้ครับนี่นี่
เจ้าใจ
เสีย
เนี่ยเออนี่ครับนี่สามแถมหนึ่งเออโปรโมชั่นสามแถมหนึ่ง
เอา เอาเปลี่ยนพรีเซนเตอร์เสียไหมใช่ปะ
เสือสามโตหนึ่งพันบาทแล้วก็แถมเสือ
เสียสามตัวหนึ่งพันบาทนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กะมั่วไปเบิด
เดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยวผู้ซื้อสิสับสนเจ้เจ้เจ้าจะเฝ้าเว้า
ว่าอะไรก็ ว่าอะไรก็
คือว่าว่ามันเสียสามตัวหนึ่งพันบาทเนี่ย
ฮะ
อันนี้สามกล้องเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แมนจากพันกว่าบาทนะครับ
เออ
เอาผู้ใดสนับสนุนพี่น้องครับขอกำลังใจเด้อซอยนุ่มโจนะครับอุดหนุนครับเงินก็เสียไปทำบุญพร้อมมื้อนี้บริจาคลงศพไปยี่สิบลง
โอ้
ปาด
นะครับทำบุญน้ำกันสาธุเอาน้ำกันสาธุให้เอฟซีสาวหน่อย
สาธุสาธุสาธ
คนุไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรตัวเองห้านาทีเท่านั้นนะครับพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรตัวเองสิเอาแก้วหรือสิเอาเสื้อ
อ่า อ่า
พิมพ์คำว่ารับแล้วก็แก้วหรือเสื้อแล้วก็เบอร์โทรเจ้าของ
พิมพ์คำว่ารับอย่างเดียว
พิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรตัวเองแล้วต่อด้วยคำว่าแก้วหรือเสื้อนะครับเอาโอเคครับห้านาทีอาจารย์แม็กกี้ครับ
อ่า ที่เอาเสียก็ได้เอาแก้วก็ได้เด้อ
ขอกำลังใจผู้สนับสนุนครับพี่น้องครับ
อ่า
กาแฟเสดิร์ด กาแฟเสด็จสามกล่องครับ แถมแก้วครับของมันต้องมีของมันต้องมี คนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับ พรุ่งนี้จัดส่งเลยนะครับ พิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรนะครับ จะรับแก้วหรือจะรับเสื้อนะครับ ขอกำลังใจนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เราต้องมีนะครับ
อ่า เฮ้เฮ้
มาแล้วทายาทสาวน้อยไปแมงมาแล้วน้องลียา
<laughs> อ่า
มือนี้แมวลาน้อยบุก พิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรนะครับ ซื้อกาแฟสามกล่องแถมแก้วนะครับ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จองแก้วนะครับขอบคุณพี่แหม่มนะครับ พิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรนะครับ ในราคา ขอบคุณพี่คนดงลานนะครับ รับแก้วนะครับนี่ขอบคุณแล้วครับหนึ่งท่านนะครับ พิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรตัวเองนะครับ จะแก้วหรือเสื้อนะครับเอาขอบคุณพี่วันนี้นะครับ เสื้อสีขาวขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับคุณน้ำใจใจจริงนะครับพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทร ผู้ใดสิรับเสือกับพิมพ์คำว่าเสือรับแก้วกับรับแก้วขอบคุณปานีนะครับ ขอบคุณพี่ชายแสนดีครับไหลไปแม็กกี้ไหลไป แก้วมีจำนวนจำกัดครับพี่น้องครับ คนไหนเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแบงตัวจริงของมันต้องมีครับของมันต้องมี ขอบคุณพี่ณัฐวุฒินะครับพิมพ์คำว่ารับนะครับ เดี๋ยวนุ่มโจสิโทรหาเองครับมืออื่นครับ
อ่า
บ่ให้ผู้อื่นโทร
โทรเองเลยดิ
โทรเองเพราะว่า
กันผู้อื่นโทรมันเรียกที่บัญชีมาตรงกัน
แมนเจอมาแล้ว
<laughs> เออ
บ่แมนหน่อยบาท
เออรับเอง
กำไรกาแฟไปเบิด ขอบคุณนะครับ เฟซคนนะครับนี่
เอาละให้ค่าแรง
คุณณัฐวุฒิเวียขามด้วยนะครับขอบคุณครับผม ขอบคุณคนสมณะนะครับนี่
เฮ้เฮ้เฮ้
พิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรขอบคุณคุณสมหมายนะครับ กาแฟ สามกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมแก้วนะครับ
อ่า
หรือเสื้อนะครับขอบคุณคุณปิยพงศ์นะครับ
ฮิฮิ
อีกสามนาทีสุดท้ายครับพี่น้องครับ
อ่ะสามนาทีสามนาทีครับสามนาทีมามา
แก้วสวยๆครับพี่น้องได้ละแก้วได้ละแก้วได้ละแก้ว
แก้ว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 
กาแฟสามกล่อง เอากล้องไปที่แก้วเลยนะครับ
โอ้ยเปลี่ยนพี่เซนเตอร์ไหมเนี่ยวะ
ขอบคุณคุณคุณอาพรสิทธิบุญนะครับพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรแก้ว
อ่า
ขอบคุณคุณคันชิตจำลองเพลงนะครับเอาเสื้อดำ ขอบคุณคุณสำรวยนะครับเอาเสื้อไซส์ เอ็ม ขอบคุณครับ
เฮียเฮีย
ขอบคุณคุณสมพงษ์นะครับพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทร ขอบคุณคุณศิริพรป๋อมแปมนะครับ มืออื่นนุ่มโจสิโทรหาเองเลยครับบ่ให้ผู้อื่นโทรหา เพราะว่าโทรหาเดี๋ยวเอาบัญชีเจ้าของใส่
ให้ให้ให้ลาโทษว่าได้ติ
โทรบ่ได้
บ่มีเลขบัญชีดอก
ต้องได้ยินเสียงนุ่มโจเท่านั้นนะครับจังสีแมนของแท้ พิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรเก็บตังค์ไปทางมีครับมีครับขอบคุณคุณสมศักดิ์นะครับแก้วนะครับ
เออ
อีกสองนาทีอีกสองนาที
เออ
แก้วสวยๆขอบคุณคุณอำนาจนะครับขอบคุณคุณอำนาจนะครับมีเก็บตังค์ปลายทางนะครับถ้าจะรับพิมพ์คำว่ารับนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ขอบคุณคุณออนซอนนะครับ เสื้อสีขาวไซส์ เอ็ม นะครับเสื้อสวยๆจากณัฐวุฒิกันท่อนะครับพี่น้องครับน้องไส้หลาขอบคุณคุณสมพงษ์พลอยกัญญาพลอยกันหานะครับ
อ่า
พิมพ์คำว่ารับนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมเบอร์โทร ผู้ใดสิเอานะครับแก้วสวยๆ
ใช่
แก้วสวยๆครับพี่น้องครับแล้วก็กาแฟสมุนไพร
แต่ว่าสิให้ดีเสือนี่ให้ระบุไส้มาน้ำกันยังดี
แม่นครับขอบคุณคุณขอบคุณคุณมิตรนะครับคุณมิตรตาลบุญ
อ่าระบุไส้น้ำ
พร้อมเบอร์โทรนะครับอ่าขอบคุณคุณรุจิรานะครับ ขอบคุณคุณรุจิรานะครับ เอาอีกสองนาทีจันเมกกี้เร็ว
เออ
เอา
เฮียเฮีย
ขอบคุณคุณอิมจิตนะครับเบอร์โทรนะครับ
เพิ่นถามว่าส่งต่างประเทศเพราะว่า
ส่งครับส่งครับ
ส่งครับส่ง
ขอบคุณคุณปนดานะครับเสื้อ เอ็กซ์ แอล รับแก้วนะครับขอบคุณคุณประคองเหมือนเผ่านะครับ รับแก้วนะครับพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรขอบคุณคุณตุ้ยนะครับคุณตุ้ยโอเคบัสกาฬสินธุ์นะครับพร้อมเบอร์โทร อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย ขอสามคนสุดท้ายเท่านั้น
อ่ะ
ขอสามคนสุดท้าย
อีกสามท่านอีกสามท่าน
คนไหนจะเป็นสามท่านสุดท้ายครับ
อ่ะสามท่านสุดท้าย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับหนึ่งชุดพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรครับ อ่าขอบคุณคุณณัฐวุฒิเพิ่นสั่งแล้วครับเรียบร้อยนะครับ อ่าขอบคุณหจกเกื้อกูลนะครับพี่เล็กนะครับอีกสองคนสุดท้ายครับเอา อีกสองคนสุดท้ายอีกสองคนสุดท้ายครับ อีกสองคนสุดท้าย เอ้าเอ้าเอ้า อีกสองคนสุดท้ายครับหนึ่งชุดเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แถมแก้วครับ อีกสองคนสุดท้ายเท่านั้นครับ อ้าวขอบคุณคุณราตรีครับ เหลือคนสุดท้ายครับเหลือคนสุดท้ายครับเหลือคนสุดท้าย เหลือคนสุดท้ายขอบคุณคุณธิดานิวขอบคุณคุณโฮมโอ้ขอบคุณคุณยูไทยโอ้ปานีมาเลยไหลมาขอบคุณคุณกองปานี่
เออ อ่า
อ่า โอ้โอเคโอเค โอเคขอบคุณยายเย็นอีกโอ้โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายหลายเด้อแม่พี่พี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณสุคนเด้อ
ขอบคุณกำลังใจกัดยังมีให้รับเรื่อยๆอยู่นะครับนี่ ผู้ใดสนใจแก้วกับกาแฟนะครับสามกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมเสื้อหนึ่งตัวตั้งแต่เสื้อก็สามร้อยแล้ว
พี่น้อง <laughs>
นะครับ ลางบางคนได้แต่เสื้อแล้วอยากได้กาแฟอยากได้แก้วต่อ
เดี๋ยวอ่า
นะครับจัดอีกหนึ่งชุดก็มี
จัดมา
ขอบคุณทุกกำลังใจทายาทมาอีกแล้วเป็นผู้ใดล่ะ แม่ น้องลียาเพชรบ้านแพง
<laughs> เออ
ลูกสาวป๋าอำนาจนะครับ เออ มาเบิดเลยบ่นี่
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าที่
เออ
ถ้า
เออ
ถ้าผู้ใหญ่ในวันนี้เนี่ย
ก็คือผู้เฒ่าในวันหน้า
มอแมน
ขบซีกุมัน
มอแมน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ลูกว่ายังไงก็เอาอีกจากแปดคนเสือลำนางสิบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดความน่ารักของลูกหลานพี่น้องครับลำเพลินอย่างงอแงที่ลูก
อ๋อไม่เป็นไรไม่หลุด น้องน้องลำเพลินไม่หลุดไงไม่ได้งอแงน้องไม่หลุด
เอาขอบคุณเมื่อกี้ป๋าสุบินว่าอวดมาให้ซีสาวลำเพื่อนแล้วพนะโอ้ขอบคุณกำลังใจเด้อป๋าสุบินเพิ่นอุดหนุนนะครับทั้งกาแฟทั้งทั้งปลาล่าปากแดงทั้งเห็นรถเมล์เพิ่นขายทุเรียนขายเงาะเพิ่นก็อุดหนุน้
ไม่หลุด โอ
นะครับโอ้นี่เห็นบ่พี่น้องครับนี่พิมพ์คำว่ารับได้นะครับขอบคุณนะฮะป๋าสุบิน หนึ่งพัน บาทโอ้ขอบคุณครับนี่ เอาผู้ใดสิพิมพ์คำว่ารับกันยังพิมพ์มาเรื่อยๆเดี๋ยวนุ่มโจก็อีกช่วงหนึ่งเนาะเอาบัดนี้
แม่น
อ่า
เข้าสู่รายการมวลซืนต่อ
อ่าพี่มาพี่น้องพี่มาพี่มา
ครับ
มาเนี่ยเข้าสู่รายการมวนซืนโฮเซลอีก
เมื่อกี้เป็นทายาทรุ่นน้อยบัดนี้ทายาทลำเพื่อน
รุ่นเทา
รุ่นใหญ่
รุ่นเทา
รุ่นใหญ่จะมาหารุ่นเฒ่า
รุ่นใหญ่เอารุ่นใหญ่ก่อน
เออ น้องปันปันจริยาแล้วก็น้องเก๋สุภัตตานะครับพี่น้องขอเพลงกันเข้ามาได้เลย
อันนี้รุ่นใหญ่ เอามีน้ำห้อนกินแฟ่บ่เนาะ
มีโยน้ำฮ้อนเสียวแบบเป่าคือแบบบ่เป่า
เอาแบบเป่าละ
คันว่าสิกินฮ้อนๆสิเป่าเฮ็ดหยัง
ฮะ
คันว่ากินฮ้อนๆแล้วสิเป่าเฮ็ดหยัง
เอาก็มักเป่า
เอามักเป่าสักบ่ไปยุดมองขายลูกโป่งหมดมักเป่าอ่ะ
<laughs> ปาก
ไปนั่งเป่าอยู่หั่นน่ะ
ญาติปากโป
เฮ้ยเสียว่ามักเป่า อ่าอ่าเพลงหยังก่อน